เหลืออีกคนเหรอเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อ่า แล้วเอาแล้ว
ร้อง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 เป็นไหม เอ้าร้องไม่เป็นเหรอ
เพลงบิดไหมครับ
เพลงบิดได้ไหมครับ เอางี้เอางี้เราร้องเพลงแล้วให้เขาฟรีสไตล์ผมเคยเห็นละฟรีสไตล์
เอาเพลงอะไรดี เฮ้ย เขาเคยมีประสบการณ์น่ะ
สุดๆเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคย
อ่ะต้องลองดู
พี่ร้องพี่ร้องเลยแล้วเขาเต้น
เพลงอะไร
นี่โอ้โห โอ้โหถอดรองเท้าด้วย
จัดเต็มอย่างนี้ต้องเอาเพลงอะไรดี
ฮะบิดบิดบิดเพลงบิดยัง
เพลงบิดนะ
One two three ไปเธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเฮ้ยเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาเอ้าเธอบิดมันเข้าไปก็ว่าเอาให้ตายกะเอาให้พังเออเธอบิดมันถ้าพอก็หยุดพอแล้วบอกขอความเห็นใจโอ้โห
เธอบิด โอ้โห นี่
ผมบอกแล้ว
ยอดนี่แดนเซอร์พี่ฮั่นหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ สุดยอด อ่าโอเคโอเคอ่าขอเชิญด้านหน้าเลยครับขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
ด้านหน้าเลยครับ
ขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
โอ้
นี่มีของรางวัลมาแล้วนะครับ
ของรางวัลมาแล้ว
อ่ามีของรางวัลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการโหวตนะครับใครเสียงดังที่สุดเนี่ยใครได้รับเสียงกรี๊ดดังที่สุดนะครับจะได้ของรางวัลใหญ่ไปนะครับมาเริ่มจากเริ่มจากอ่ะ น้องสองคน
นี่
นะครับเอาใครคิดว่าน้องสองคนเต้นสุดยอดมากขอเสียงหน่อยเร็ว โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ทำไมทำไมมีการตกลงอะไรกันอ่ะ
อะไรนะ
เราคงราคาอะไรอ่ะ
น่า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 
อ่านะครับต่อไปนะครับพี่แดนเซอร์พี่ฮั่นนะครับ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
อ่ะก็ทิ้งหน่อยแล้ว โอ้
ถือถือว่าเรียกว่าแน่นแน่นแน่นอยู่
แน่นแน่นแน่นมาก
แน่นมาก
อ่ะต่อไปพ่อโอมพ่อโอมครับ โอเค
อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคิดยัง
นี่ นี่คนนี้ก่อนคนนี้คนที่ขี้อายที่สุด
อ่าฮะ
อ่ะขอเสียงหน่อยเร็ว
อ่า
โอ้ อ๋อรู้ละรู้ละ
ตกลงราคาเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่ตกลงมันคืออะไร เออ
อ่ะเสื้อดำบ้างดีกว่าเสื้อดำบ้าง
โอเค อ่ะน้องเสื้อดำ
อ่า
อ่ะขอเสียงน้องเสื้อดำหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อย อ่ะเชิญครับ อ่ะขอเสียงคนนี้บ้างแล้ว อ่า
แกงส้ม
คุ้มไหมค่าจ้างคุ้มไหม โอเคนะครับจากเสียงแล้วพี่แดนเซอร์พี่ฮั่นนี่แหละครับ
แกงส้มแกงส้มพี่ว่าพี่
รับของรางวัลใหญ่เลย ครับ นี่ครับรับจากพี่ฮั่นเลยครับ
พร้อมแสดงครับผม
ครับผมนะครับอ่ะแล้วก็